มีใครเป็นเหมือนกันไหมคะ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ชอบเรียนหนังสือ โดดเรียนเกเรเป็นที่หนึ่ง แต่พออายุมากขึ้นนะคะ กลับกลายเป็นคนรักเรียน แล้วก็ชอบหาข้อมูลขวนขวายศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา อาจเป็นเพราะเราอายุมากขึ้นนะคะ ผ่านการใช้ชีวิตมาได้ลองผิดลองถูก ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเรามีความชอบ ถนัดแล้วก็สนใจในเรื่องไหนนะคะ อย่างตัวแอนเองนะคะ ก็เพิ่งมาค้นพบว่าแอนมีความสนใจอีกด้านนะ ก็คือในเรื่องของการทำอาหารนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของการสอนและให้ความรู้คนนะ ดังนั้นนะคะ แอนก็เลยเลือกนะคะที่จะมาเรียนรู้นะคะ ทักษะเพิ่มเติม แล้วก็เริ่มจับงานอาชีพสอนอาหารไทยนะคะ ก็เริ่มตอนอายุประมาณ 30 ปลายๆนะ หลายคนอาจจะคิดว่าอายุมากแล้วนะคะ ก็อาจจะสายไปไหมที่จะเปลี่ยนสายงานใหม่นะคะ ก็บอกเลยนะคะจากประสบการณ์ตรงไม่สายไปหรอกค่ะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขยันอดทน แล้วก็หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ รวมถึงไม่หยุดที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ทักษะต่างๆนะคะ เพื่อเสริมให้เราเนี่ยเป็นคนที่เก่งขึ้นนะ แอนเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะทำได้แน่นอน อย่างคลาสนี้นะคะ แอนได้มีโอกาสกลับไทยนะ ก็เลยมาเรียนเสริมทักษะเพิ่มเติมนะคะ ในการทำพริกแกงนะคะ ด้วยการตำสดนะคะ แล้วก็มาเรียนแบบสูตรโบราณนะ กับคุณแอร์นะคะ เจ้าของเพจตามตำรับนะ ก็ตามเพจเขามานานนะคะ แล้วก็ติดต่อเข้าไปนะคะ ว่าอยากจะเรียนรู้นะ สูตรพริกแกงแบบโบราณเนี่ย ตำกันสดๆเนี่ยนะคะ มันทำยังไงนะ มีเทคนิคเคล็ดลับวิธีการยังไงนะ ซึ่งคุณแอร์นะ ก็จัดเป็น private class ให้นะคะ บอกหมดไม่มีกั๊กนะ แล้วก็บรรยากาศการเรียนนะคะ ก็สบายๆ เป็นกันเองค่ะ แอนก็แฮปปี้มากๆเลยนะคะ จะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมแอนถึงเลือกเรียนนะคะ คลาสพริกแกงสำเร็จรูปสูตรโบราณนะ เนื่องจากว่าแอนนะคะสอนอาหารไทยอยู่ที่ประเทศอเมริกา และเมนูที่สอนเป็นประจำนะคะ ก็พวกแกงต่างๆนะ แกงกะทินะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงแดง พะแนง แกงเขียวนะคะ ซึ่งเราใช้เนี่ยนะคะเป็นพริกแกงสำเร็จรูป และที่มีวางขายอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ พริกแกงเนี่ยจะขาดในเรื่องของความหอมของสมุนไพร และก็มีรสชาติที่เค็มเกินไปนะ หรือแย่ไปกว่านั้นนะคะ บางยี่ห้อก็จะมีรสขมค่ะ ทำให้เวลาที่เราปรุงแกงออกมาเสร็จแล้วนะคะ สีสันหรือว่าเนื้อสัมผัสนะคะ น้ำแกงก็อาจจะไม่น่ารับประทานนะคะ ดังนั้นนะ การมาเรียนคลาสตำเครื่องแกงสดแบบนี้นะคะ แอนก็สามารถที่จะไปปรับใช้นะ แล้วก็ไปพัฒนาให้สูตรอาหารไทยของแอนนะคะ มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย